บนนะคะสามเณรดูออกไหมคะว่าด้านบนเป็นรูปอะไร เจดีย์ค่ะ เป็นเจดีย์ทรงระฆังหรือทรงลังกานะคะ ที่เรารับอิทธิพลจากลังกามาสร้างที่สุโขทัยก่อน ทั้งคติความเชื่อเรื่องช้างด้วยนะคะ แล้วก็ ทั้งตัวเจดีย์ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเมืองกำแพงเพชรก็รับอิทธิพลจากสุโขทัยมาด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นช่วงหลังพญาลิไทยที่นำมาเผยแพร่ที่วัดพระบรมธาตุก่อน แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้จะมีลักษณะโดดเด่นอันนึงค่ะ ที่อยากให้สามเณรดูก็คือสีขาวๆที่มันอยู่บนตัวช้างอะค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าข้างในอะเป็นศิลาแลง และเขาก็มีปูนสีขาวไปพอกทับใช่ไหมคะ ซึ่งปูนเหล่านี้เป็นปูนโบราณนี่แหละ ในสมัยก่อนเขาใช้วิธีทำปูนด้วยการใช้ปูนขาวเอามาหมักค่ะ แล้วก็ผสมเปลือกหอยยางไม้กาวหนังสัตว์เข้าไปนะคะ แล้วก็เอามาพอกทับ จริงๆ เมืองนี้ทั้งเมืองไม่ใช่เป็นสีศิลาแลงแบบนี้นะคะ ในสมัยก่อนจะต้องพอกปูนทั้งหมดค่ะ ให้เราจินตนาการถึงวัดร่องขุ่นที่เชียงราย จะเป็นสีขาวลักษณะนั้นแล้วก็มีลวดลายประดับเยอะแยะเลย แต่ว่ามันกระเทาะออกหมดตามระยะเวลาที่มันเก่านะคะ ทีนี้ตัวปูนมีความสำคัญอย่างไร ตัวปูนเนี่ยเราเรียกว่าลายปูนปั้นซึ่งสามเณรจะเห็นว่าถ้าเราดูที่เฉพาะตัวช้างอย่างเดียวเราจะเห็นว่าลักษณะเหมือนใส่เครื่องทรงค่ะ ก็คือจะมีสังวาลที่คอ มีกำไลรัดต้นขาข้อขานะคะ ลายเครื่องทรงอันนี้ค่ะ เราเรียกว่าเครื่องทรงช้าง ซึ่งตัวลายอันนี้แหละจะมีเฉพาะแค่เมืองกำแพงเพชรเมืองเดียวที่เจดีย์ช้างรอบแล้วช้างใส่เครื่องทรงค่ะ จึงกลายเป็นจุดเด่นของวัดนี้ แล้วก็นักโบราณคดีเนี่ยเขาเอาลายตัวนี้มากำหนดอายุด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใช้วิธีนำลวดลายตรงนี้มาเปรียบเทียบกับลายที่ปรากฏในเทวรูป เทวรูปอันนั้นคือเทวรูปพระอิศวรหรือพระศิวะค่ะ สร้างที่เมืองกำแพงเพชรนี่แหละ แล้วเทวรูปองค์นี้มีจารึกด้วยว่าสร้างเมื่อไหร่ นะคะ แต่ว่าเทวรูปองค์นั้นอะจำลองไว้ที่ศูนย์บริการข้อมูล ถ้าเมื่อกี้สามเณรเดินเข้าไปจะเห็นองค์หนึ่งสีดำๆอยู่ในห้องด้านหลังสุดค่ะ ลายเครื่องทรงบนเทวรูปพระอิศวรองค์นี้ พระอิศวรองค์นั้นถูกสร้างมา 513 ปี ก็เลยทำให้นักโบราณคดีกำหนดอายุตัวลายนี้ เพราะว่าก็ทำเป็นลายเดียวกัน กับลายเทวรูปนะคะ เราก็สันนิษฐานว่าวัดช้างรอบมีการมาบูรณะครั้งนั้นด้วยนะคะ ก็เลยทำให้วัดนี้อายุโดยประมาณ 513 ปีนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าอีกวัดหนึ่งนะคะแล้วก็โดดเด่นของเมืองกำแพงเพชรเพราะตัวลายเครื่องทรงที่ประดับอยู่เนี่ยแหละค่ะ เราสามารถเดินชมรอบทางเดินปูอิฐได้นะคะ
แล้วเครื่องทรงช้างเนี่ยที่สุโขทัยไม่มีปรากฏที่อยุธยาก็ไม่มีปรากฏ
ไม่มีปรากฏ ใช่ค่ะ จะมีแต่ว่าไม่ได้ครบทั้ง 68 เชือกแบบนี้มีบางวัดที่มีตรงมุมค่ะ4ตัว 4 เชือก
ไม่ชัดเจนเท่าที่นี่
ใช่ ที่นี่ชัดเจนที่สุดแล้วก็มีทั้งหมด 68 เชือกค่ะ
กี่เชือก
จำนวนล้อมรอบค่ะ 4 ด้าน ส่วนอาคารวิหารนะคะสามเณรจะอยู่ด้านหน้าเลย
68 เชือก
เราจะเห็นว่าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมยาวๆ
68 มาไหม
มีเสา ยังเหลืออยู่นะคะ
ผมว่าจะซื้ออยู่
สังเกตที่เสา
แต่
หมดเวลาแล้วออกออกไปแล้ว
ได้เลยจะมีช่องสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก ซึ่งเอาไว้ใส่คานไม้ที่เป็นโครงหลังคาด้านบน หลังจากนี้เราจะไม่เห็นโครงหลังคาที่เป็นไม้ทั้งหมดค่ะ อาจจะเกิดจากการผุพังนะคะ เราก็เลยไม่เห็นหลังคาของโบสถ์ของวิหารนั่นเองเพราะว่ามันผุนะคะ ไม้มันผุทำให้กระเบื้องดินเนี่ยมันแตก แต่ว่าตามพื้นดินสำเร็จอาจจะเจอได้นะพวกเศษกระเบื้องต่างๆนะคะ
ไม่ต้องเอากลับไปเด้อ
<laughs> แล้วก็ด้านหน้าสุดของวิหารจะเป็นบ่อศิลาแลงค่ะ
อ่า ไป
ก็คือเขาขุดดินศิลาแลงให้เป็นก้อน แล้วก็เอามาสร้างวัดเสร็จแล้วเขาก็ใช้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
พอแล้วลูกออกได้แล้ว
แต่ที่เมื่อกี้บอกว่าบ่อน้ำที่อยู่ตรงวัดแต่น้ำมันแห้งไปแล้ว
จะได้ตากแดดเอาแดด
ตอนนี้ก็แห้งนะคะ ส่วนอุโบสถของวัดนี้จะอยู่ทางด้านหน้าเลยค่ะทิศหน้าวัดจะเป็นทิศตะวันออกด้านนี้นะคะตอนนี้เราเข้าด้านนี้ นะคะเห็นนะคะมีพระพุทธรูปแบบทางด้านออกหน้าวัด จะมีใบเสมา
อันนี้คือวัดช้างล้อมที่ จังหวัดกำแพงเพชร
ภาพรวมของวัดช้างรอบทั้งหมดค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้เวลาตรงนี้15 นาทีนะคะสามารถเดินชมรอบๆได้แต่ว่าไม่มี
ถ่ายอะไรเนี่ย